วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของ AWM แจกฟรีนะครับ skin ที่ผมถืออยู่ตอนนี้เลย ไม่รู้ว่าได้กันหรือยังนะ ใครได้แล้วก็ช่วยกดไลค์รายงานตัวนิดนึง ส่วนใครยังไม่ได้ก็ไปที่กิจกรรมนี้เลยนะครับ เป็นกิจกรรมแสงหนาวมาเหนือ เนี่ยเข้ามาปุ๊บก็จะมีโทเค็นแจกนะฮะ
Okay.
แต่ว่าไม่พอหรอกเราต้องไปทำภารกิจนะครับ ก็จะมีภารกิจบอกว่าต้องทำอะไรบ้างนะทำเสร็จก็ได้โทเค็นแล้วก็เอาโทเค็นมากดล่อนนะครับ คือ skin ที่ได้มาเนี่ยยังเป็นแบบชั่วคราวนะครับ ผมได้มาจากช่องแรกเลย แต่เดี๋ยวถ้าเก็บไปทุกช่องเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนเป็นถาวรนะ ช่อง 2 มีตัวละครใหม่ด้วย ช่อง 3 มี airboard และตรงนี้อะไร อ๋อ เป็นประวัติการร่วมทีมกับเพื่อน ช่อง 4 เป็นแพ็คเสียง
มันคือปัญหาหิมะ
มันคือปัญหาหิมะอะไรอ่ะ เนี่ยนะครับ เป็น AW ที่เราได้มา ซีรีส์แสงเหนือนะฮะ ค่าสถานะก็คือบวก reload 2 บวกเคลื่อนที่ 1 เฮ้ย
Wow.
เหมือนจะดีนะเนี่ย reload 2 ด้วย แต่ว่าดูช่อง magazine ดิ โดน-1นะครับ
Nope.
ก็คือดีอย่างเสียอย่าง เหมือนบุญมีแต่กรรมบังยังไงก็ไม่รู้ ส่วนช่องสุดท้ายได้เป็นมีดนะครับ skin มีดเท่มาก นี่อันเบิ่มเลย นึกว่าที่เปิดกระป๋องมีดพร้าแสงเหนือนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเอาปืนฟรีไปลองกัน อันนี้เป็น skin ระดับตำนานด้วยนะ ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะฮะ วันนี้เราจะไปกับ combo ลาฟาเอล โมโค มาโล ทัศยะนะครับ ก็เป็นเซตยิงเก็บเสียงยิงแรงยิงไกล แล้วก็พุ่งจุกหนีได้ด้วย อ่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับส่วนใหญ่ skin ที่แจกเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่า skin นี้ก็ถือว่าไม่ดีเหมือนกัน <laughs> ล้อเล่นเกือบดี reload เร็วเนี่ยยังไงก็ดีนะครับสำหรับปืน sniper แต่จะดีกว่านี้ถ้าเป็น magazine 2 นะ ค่าสถานะที่จำเป็นสำหรับ sniper ก็คือ magazine กับ reload นะครับ ผมอยากให้มันมี mag 2 re 1มากเลย จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เข้ามานะฮะเพราะว่า sniper ถ้าเกิด magazine เยอะเนี่ยเราก็จะสับยิงได้นานขึ้น โอกาส kill ศัตรูได้ก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับ
Okay.
ส่วนความแรงเนี่ยไม่ค่อยจำเป็น เพราะ AW ยังไงมันก็ 1-2 นัดก็ร่วงทุกคนอยู่แล้วนะฮะ แล้วเมื่อกี้มีคนลงกับผมด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในแผนที่ Nectera นะครับ ในรอบเดือนเลยปะเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น เฮ้ยนี่ไงยิงไล่อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวขอพี่ฟาร์มปืนก่อนไอ้น้อง และตรงนี้ไม่ใช่วงฟ้าด้วยไง เราจะไปหา A ดับจากไหนล่ะเนี่ย เฮ้ย ลาซะเลย อ่ะ งงนี่งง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  <laughs> หัวแตกดิงง อย่างเดือดเลยไล่ยิงกันอยู่ ส่วนเรานี่ไล่เนียน ไล่หล่อยเขาเนียนเลย และอันนี้มันคือตัวอะไรครับ มันมี3วงกระพริบที่พื้น แปลว่าอะไร วงสุดท้ายเหรอ ใช่ปะ แบบว่าใครมาดูตู้นี้จะรู้ตำแหน่งของวงสุดท้ายอย่างนั้นใช่ไหมโหอย่างนี้ใครรีบมาดูก่อนก็ได้เปรียบนะเนี่ย เดี๋ยวนะ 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 มีคนนะ ลวง กรวิทย์ ตีใหม่นี่หว่า ในโดนมีอีก2เฮ้ย ซ้ายก็มี แก๊งใหญ่มานะเนี่ย สวยแล้ว ต้องใจร่มๆนะน้อง พี่ยังไม่ได้เอดับเลย เดี๋ยวไปดูที่บังเกอร์นะครับ อาจจะมีของดีที่เราตามหา เฮ้ย มีจริง มีจริง เห็นแล้วก็บอกนึง ใครเขายิงโฮมเมอร์ใส่ กรวิทย์ อีกแล้วเหรอ เกิดไวแท้ แสดงว่าเพื่อนเขาน่าจะชุบแถวเนี้ย เบาน้อง พี่บีคนเดียว พอช ทำไมพอชวิ่งอย่างนี้ รอเวลาก่อน เปิดคลังแสงไม่ได้ คลังแสงเปิดแล้วเริ่มปล้นได้ จัดไป เหมือนห้างเปิดยังไงก็ไม่รู้ รอเวลาวิ่งเข้าห้าง จัดมา1บอกก่อนเลย วันนี้ตั้งใจจะเล่น2บอกนะครับ แต่ว่าเอามา1กระบอกก่อน
Okay.
ไอ้ทางขวานี่ไม่เลิกเว้ย จะเอาผมให้ได้ ถอยก่อน เล่นเอดับมันต้องรักษาระยะ เฮ้ย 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 3ทาง เบาน้อง ใจเย็น ไปแวว เฮ้ย หน้าก็มี ไม่ใช่ตีหนึ่ง อย่างน้อยก็2ตียิงกัน ยังถือว่าดี เพราะถ้าเกิดมีตีเดียวเนี่ยผมจะซวย เสียงมาเสียงมา ข้างล่างเนี่ยหนึ่ง เฮ้ย อุ้ย ไปแล้วครับ เอาหรอ นัดนิชา ถึงก็ตามมาชาร์จเลยเหรอ ไอ้นี่ก็ ยิงจังเลยไม่ตายเหรอไม่ตายใช่ไหม ลาก่อย โดนไป2นัดไม่ตาย มันเหนียวเกินคนไอ้นี่ แม่จังหวะเสียเลยกะจะมาดักยิงแก๊งนี้ดันขึ้นมาชาร์จไม่งั้นได้หลอย AW ฟรีแล้ว เข้าวงดีกว่า อะไรก็ไม่รู้งงไปหมด เฮ้ย ยังตามมาอีกเหรอ ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไปละ เจอกันในวงไอ้น้อง เกมนี้คือต้องการเล่นไกลๆนะแต่ว่าเจอแต่ใกล้ๆดวงไม่เป็นใจ เดี๋ยวแวะดูบังเกอร์ก่อน ยังเหลือปืนปะเนี่ย โอ้ แล้วมาวิ่งอะไรน้อง ใครก็ใจดีเหลือปืนคาไว้ให้ อาจจะเป็นไอ้แก๊งนี้หรือเปล่าเข้ามาฟาร์มจนอิ่มเลย ไปดีกว่า ปืนอะไรก็เอามาก่อน ความฝันของเราจะได้เล่นไหมเนี่ย AW คู่ โห และขอบวงแดงเถือก พี่มาตึงอะไรกันแถวนี้ครับ ไหนขอเช็คหน่อยตึงจริงหรือเปล่า เปิดก่อนได้ปูดเจ็บไปดิ อ่ะยังไง ยังไงฮะ ยังไงฮะ แก้ว เอามานี่เลยถึงว่าหาไม่เจอไอตัวนี้เอามานี่เอง คิดถูกแล้วที่จอดรถวัดกับเขา เกือบจะไม่ได้เล่นซะแล้ว ใครมาวิ่งอะไร <laughs> นัดเดียวร่วง นี่ให้ดูกันแบบชัดๆนะครับ skin แจกฟรีในวันนี้ AWM แสงเหนือ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกก็ตามที่เห็นนี่แหละ ปืนก็รูปทรงธรรมดานะครับ มีแค่ออร่าสีสัน paint ลายนิดหน่อย แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าปืนที่ไม่มี skin นะครับ ก็คือมัน reload เร็วขึ้นนั่นแหละ เวลาช่วงแบบวัดกับศัตรูยิงสู้กันอะไรอย่างเงี้ย คนที่ reload เร็วกว่าก็จะได้เปรียบนะฮะ
Okay.
และทางซ้ายนี่ยังไงครับเนี่ยไม่เลิกใช่ไหม ทำไมมันมาตึงกันอยู่ขอบวง ลวง ระยะนี้อย่างชอบเลย และใครแว้นรถลงด้วย ท้าทายอำนาจ sniper ใช่ไหม ใส่ไนลิมา ลองหน่อย ขอลองหน่อย ลองหน่อยดิ เอ้า ล่วงเฉย โดนใครงัดไม่รู้ ลัดไม่ทัน แสดงว่ายังมีคนยิงจากทางซ้าย นี่หรือเปล่า <laughs> หัวแตก น้อนไปนั่งแอบอะไรตรงนู้น น่าจะแบบแอบดักขอบวงไงเพื่อนตีเขาน่าจะบวกกันอยู่ แต่จริงๆข้างในวงปลอดภัยสุดนะ อย่าไปอยู่เลยขอบวง ถ้ามีรถเนี่ยขับฝ่าเข้ามาตรงกลางเลยนะฮะ อันนี้บอกไว้เผื่อแบบใครไม่รู้เทคนิคนะ ถ้าเกิดมีรถอ่ะ ขับมาเลยฮะตรงกลางรับรอง ล่วงแน่นอน อุ้ย หัวแตกเฉย ฟุกจัด damage 780อ่ะ มีไอศครีมด้วย ใครเขาแอบไปกินไอติม กินติมไม่ยอมเข้าวงเหรอ เอ๊ะเห็นแวบๆ ขอนัดนึง นิ่งๆหน่อย ผมระแวงไอ้ทางขวาจริง กลัวคนมาชาร์จอีก โดนดอกตอนแรกเข้าไปหล่อนเลย ไม่เข้าจริงเหรอ ใจคอจะแอบขอบวงยาวๆเลยใช่ไหม งั้นขอเข้าก่อนละกัน
Okay.
วงเจ็บนะเนี่ย ยังไม่มาอีก หรือว่ามีแท่นโดด เฮ้ย ฝันดีครับน้อง ไอ้ตึกนี้มันขึ้นด่านฟ้ายังไงก่อน ผมก็ไม่ค่อยได้มา แมปนี้ด้วย หรือว่าเขาเพิ่งเกิด ใช่ไหม เฮ้ย ยังไงอะเฮ้ย เจ็บไปดิ เฮ้ยสองคนสุดท้ายแล้วนี่หว่าลืมดู อ้าวสวยดีงี้ ล้มหนึ่ง จะชุบหรอ ชุบมา ยิงอะไรปิ้วปิ้ว ไปอีกรอบ หิวเพื่อนใช่ไหมไม่รักสาวจนตัวตาย มามอบคนสุดท้าย ไม่สู้ซะด้วยหูแล้วดูวง ทำไมวงน่าเกลียดงี้ วงมันบีบออกข้างนอก เดี๋ยวผมต้องลงก่อน ไอตัวสุดท้ายนี่ตึงเขาเอาผมแน่
Okay.
เราจะเข้ายังไงดีถ้าเกิดว่าเล็งเครื่องดีดโซนนี้ ไปแล้วครับ <laughs> เจ็บไปดิ มาดิ no scope อะ patch นี้มัน patch snipe มา ปรับ snipe ปุ๊บแจก snipe ปั๊บ มาน้อง ขอเม็ดเดียว แม่แต่เมื่อกี้โดนไปเม็ดหนึ่งไม่ตายขออีกเม็ดได้ไหมขอแก้ตัว reload ไวจริงนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ รีเต็ม max เอาหวอ เอาหวอ กรวิทย์ คนต้นเกมนี่หว่า เจอกันหลายรอบมากเลยนะน้อง โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับ AWM แจกฟรีเป็น skin ระดับตำนานนะครับแล้วก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่ามันรีลูกกระสุนเร็วแต่ข้อเสียก็คือมันโดน nerf magazine นะฮะลูกกระสุนก็เลยหายไปลูกหนึ่งก็ได้อย่างเสียอย่างแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าปืนที่ไม่มี skin แน่นอนนะครับ